พามาทำเมนูอาหารเช้ากินกันง่ายๆเลยครับ เด็กๆชอบแน่นอนครับ โทสต์ชีสกล้วยหอมครับ สามารถนำสูตรไปปรับทำขายได้เลยนะครับ เมนูนี้ลองกันเลยนะครับ เริ่มจากนำขนมปังโฮลวีตมานะครับ 1แผ่นก่อน เชฟก็จะมาตัดขอบที่มันแข็งๆหนาๆเนี่ยนะครับ ออกให้หมดทุกขอบเลยครับ ต่อไปก็นำกล้วยหอมมาหั่นสักครึ่งลูกนะครับ หั่นเปลือกออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็นำกล้วยหอมมาหั่นเป็นชิ้นบางๆครับ ตามภาพเลย หั่นเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนเลยนะครับ มาทำในขั้นตอนต่อไป นำขนมปังมาครับ แล้วก็นำชีสแผ่นเนี่ยครับไปวางแล้วก็ขนมปังประกบอีก แผ่นหนึ่งนะครับ ตามด้วยกล้วยหอมที่เราหั่นเมื่อกี้นี่ครับ เรียงๆลงไปเลยครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยขนมปังอีกหนึ่งแผ่นครับ นำไข่ไก่มาตอกก่อนนะครับ วันนี้ใช้2ฟองครับ พร้อมกับนมจืดนะครับ เทลงไปแล้วก็ตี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 ให้ทุกอย่างเข้ากันให้หมดเลยครับ แล้วก็นำขนมปังที่เราทำไว้เนี่ยครับ มาชุบลงบนไข่ให้หมดเลยครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ ไข่ไก่เขาก็จะเข้าไปในขนมปังจนหมดทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วเราก็ไปเริ่มตั้งกระทะกันเลยครับ ใส่เนยลงไปครับ แล้วก็ทาๆให้ทั่วกระทะเลยนะครับ วันนี้ใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะครับ จะค่อนข้างทำง่ายหน่อย แล้วก็เริ่มนำขนมปังของเรานะครับ ลงไปวางลงบนกระทะเลยครับ รอจนกว่าขนมปังด้านหนึ่งจะสุกก่อนนะครับ แล้วก็นำพลิกอีกด้านหนึ่งครับ สองด้านสุกแล้วก็ยังไม่พอนะครับ ขอบข้างๆด้วยนะครับ เชฟก็จะนำพลิกขึ้นมาให้ทั้ง4ด้านมีความเกรียมมีความสุกให้หมดเลยนะครับ ยังไม่จบนะครับ เชฟเอาขนมปังดังกล่าว ลงมาวางบนจานนะครับ แล้วก็ราดด้วยน้ำผึ้งหวานหอมนี่แหละครับ ลงไปเลยครับ เมนูยามเช้านะครับ เด็กๆชอบแน่นอนเลยครับ เมนูนี้มีความหวานมันครบรสอยู่ในตัวเลยแหละ โอ้โห ดูสิครับ ฉ่ำเยิ้มขึ้นมาเลย